มาจ้ามาจ้ามาเมาส์มอย4 ทุ่มไทยเที่ยงคืนเกาหลีหยางมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ล่าสุดมีการปล่อยรูปภาพออกมาตุ้ม โดยในนี้ระบุว่า BABYMONSTER วันที่ 1 เดือนกรกฎาคม 2024 ซึ่งตามกำหนดเวลาไทยก็คือวันที่ 30 มิถุนายน เวลา 4 ทุ่มนะจ๊ะ และก็มีตัว RSVP ด้านล่างเนี่ยค่ะจะเป็นรายชื่อของน้องๆแต่ละคนทำให้ตอนนี้หน้าไทม์ไลน์มีการเมาส์ฉ่ำค่ะว่ามันคืออะไร หรือว่าจะเป็นการ comeback คะแต่หากว่าอ้างอิงจากคลิปที่หยางเคยให้สัมภาษณ์ตอนที่ออกคอนเทนต์ที่ช่องของน้องๆเบมอน ซึ่งตอนนั้นก็มีการเปิดเผยว่ามีข่าวดีเรื่องอัลบั้มเต็มของ BABYMONSTER เปิดตัวเดือนกันยายนถึงตุลาคม เพลงใหม่ในอัลบั้มจะปล่อยให้ฟังก่อนช่วงต้นเดือนกรกฎาคม และก็จะมีการวางแผนเกี่ยวกับ MV และการโปรโมทในรายการเพลงอยู่ ซึ่งอันเนี้ยที่จะปล่อยก็คือเป็นต้นเดือนกรกฎาคมจริงๆ สรุปว่าหลายๆ คนก็มองว่ามันน่าจะเป็นเพลงใหม่ของน้องๆเบมอนเลยค่ะว่าจะปล่อยให้ได้ฟังกันก่อนบั้มเต็ม หลังจากนั้นก็ได้ไปฟังเรื่องราวกับ account ของแฟนคลับต่างๆ นะเพื่อนๆ คือหลายๆ คนก็เดาว่านี่คือโปสเตอร์ comeback ถ้าหากว่าเป็นคำย่อ RSVP เนี่ยค่ะ อันนี้ขออนุญาตอ้างอิงข้อมูลนะคะ เขาบอกว่า RSVP เป็นคำย่อมาจากภาษาฝรั่งเศสที่อ่านในภาษาฝรั่งเศสว่าอนุญาตแปะ translate นะคะ
Répondez s'il vous plaît. Répondez s'il vous plaît.
ซึ่งเขาบอกว่าคำนี้มันเป็นเหมือนกับคำเชิญตอบกลับ จะพบเจอบ่อยในพวกการ์ดเชิญร่วมงานต่างๆ ค่ะ รอลุ้นว่าจะเป็นเพลงเศร้าน้ำตาไหลหรือว่าเต้นไฟแลบนะคะ ยังคิดภาพไม่ออก